เดี๋ยวไปเก็บผ้าที่ตากไว้นะลูก
ครับ
ได้ยินแม่พูดไหม
อ้าว ได้ยินครับแม่
แม่พูดว่าไง
ก็แม่บอกว่าเดี๋ยวไปเก็บผ้าที่ตากไว้นะลูกนะ
แล้วทำไมยังไม่ไปเก็บฝนจะมาแล้ว
แม่บอกว่าเดี๋ยวอะครับแม่
คือต้องไปเลยลูก เดี๋ยวพับผ้านะลูกนะเรายัดใส่ในตู้เลยนะ
ครับ
แล้วทำไมยังไม่พับ
อ้าว ก็แม่บอกว่าเดี๋ยวพับผ้าแล้วใส่ในตู้นะก็เดี๋ยว
พับเลยแล้วก็ไว้ในตู้เดี๋ยวไปเอาน้ำให้แม่กินหน่อยนะ
ครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำให้แม่กินนะแม่พูดคำว่าเดี๋ยวทำไมอะครับ
คือแม่ใช้ลูกก็ตุกลุกเลยได้ยินไหม
ครับน้ำเหลือขวดสุดท้ายแล้วนะครับแม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อมา
ครับ
ไปไหนอะ
เดี๋ยวไปซื้อพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ก็ไปซื้อ
อ๋อหนูเข้าใจคำว่าเดี๋ยวของแม่แล้วครับเดี๋ยวกลับมา
กลับมายัง
ฮะ
กลับมายัง
หนูยังไม่ได้ไปไหนเลยแม่
เดี๋ยวกลับมา